เดี๋ยววันนี้นะ เดี๋ยววันนี้ตั้งวงกบให้หมดเลย ตั้งแต่ละจุดให้หมดเลย แล้วก็เขาจะได้ทำงานต่อไปเลย จะได้แบบ จบเรื่องดีไซน์ตรงนี้
ฝากความคิดถึงไว้ถึงพี่ตาไม่รู้ว่าพี่ตาจำได้
ขอบคุณมากขอบคุณจำได้
ใช่ไหมคะ
สิ
เพราะว่าตอนแรกหนูก็เดินมาดูโอ้โห มันสวยมาก
สวยไหม
สวยจริงๆสวยจริงๆการออกแบบนี่คือรายละเอียด
ขอบคุณมาก อยากทำให้ทุกๆคนชื่นใจทุกเม็ดฝนอยากให้ชื่นใจ
ใช่ ชื่นใจมาก หนูมาแต่ละทีนี่ มาปีที่แล้วตึ๊ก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  โอ้โห ไวมากพอมาอันนี้ก็นั่นแต่เนาะหนูก็
อยากให้เม็ดฝนได้เห็นภาพทุกวันอยากให้ได้เห็นความคืบหน้าอยากให้ชื่นใจอ่ะเพราะเรารู้สึกอย่างนั้น
ทน ใช่ค่ะ ใช่ ใช่เราบริสุทธิ์ใจแล้วเราก็ให้เห็นจะได้แบบว่าเหมือนทำไปกับทุกคน
เรา อยากชื่นใจ ใช่อยากให้ทุกคนชื่นใจอ่ะเพราะว่าถ้าเป็นเราอยู่ที่บ้านเราไม่ได้มาเราก็อยากเห็น
ใช่ใช่ ค่ะ ใช่ไม่หนูนี่ถ้าไม่ได้พี่เอ๋ไม่ได้แบบว่าคอยถ่ายทอดอย่างนี้มันคือมันจะมองไม่เห็นแล้วมันเหมือนได้เข้าถึงจริงๆ
ชื่นใจ <laughs> ใช่ ใช่ใช่
จริงๆเพราะว่าพอเวลามาก็แบบว่า
อ๋อขอบคุณมาก
หนูเห็นครั้งแรกก็หนูอยากจะมานั่งในจุดที่หนูเห็น
<laughs>
<laughs> คือหมายถึงว่าจริงๆ
อ่าฮะอ่าฮะ
พอเราแบบว่ามันไม่ได้มาใช่ป่ะคะหมายถึงว่านี่ความประทับใจครั้งแรกก็คือแบบว่าพอเราเห็นนะ
อ่า อืม อืม
เพราะว่ามันจะหลังจากโควิดที่หนูเพิ่งเข้ามาตรงนี้ค่ะแล้วพอหนูเห็นก็
อืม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 
เหมือนจะร้อนรนทนไม่ไหวอยากจะมาอยากจะมาสุดท้ายเราก็ได้มาเป็นส่วนหนึ่งที่ได้มานั่งตรงนี้
ดีจัง ใช่ ใช่
ก็เนี่ยแหละถ้าไม่มีการถ่ายทอดคือมันไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงจริงๆแล้วพอคนที่อยู่ไกลบางที
เนาะ ใช่ เราจะไม่ได้ข้อมูลอะไรเลย
ใช่ ของพี่ นี่ทำแบบว่า เหมือนเราได้อยู่ตรงนี้ด้วย
อืม
เพราะมันชัดเจนมาก
นั่นคือเจตนานั่นคือ
มันชัดเจนมากๆเลยแล้วก็มันได้เห็นตามที่แบบวันนี้มีอะไรบ้างวันนี้มีอะไรบ้างวันนี้มีอะไรบ้าง
ขอบคุณมาก
คืออยู่ใกล้กันอะจริงๆมันเหมือนอยู่ใกล้กัน
นี่น้องพูดเหมือนน้องอยู่ปากซอยเปล่านะน้องอยู่อเมริกา
ไม่มันเหมือนใกล้ มันเหมือนอยู่ใกล้กันจริงๆค่ะเพราะว่า
ดีใจชื่นใจ
ค่ะเพราะว่าแบบว่า
ชื่นใจ
เราก็มาไม่ได้
ทุกคนทำงานในส่วนของตัวเองใช่ไหมพี่เอ๋ก็อุปถากด้วยแล้วพี่เอ๋ก็พยายามสื่อสารภาพเนี่ยน้องมาพูดอย่างเงี้ยพี่เอ๋ก็ชื่นใจ
อืม ค่ะ ใช่ ไม่พี่เอ๋จริงๆถ้าไม่ได้พี่เอ๋ใช่
อย่างพี่ตาก็ชื่นใจทีมงานทุกคนน้องๆทุกคนเนี่ย
ค่ะ
ทุกๆการ สื่อสารน่ะน้อง
ค่ะ
คนงานได้ดูหมด
ค่ะ
ก็ชื่นใจ
ค่ะ
เขาก็มีกำลังใจ
ค่ะ
ใช่
เขาทำแล้วก็เขาก็ได้บุญไปด้วยว่าในการที่ว่าเราอะมันเหมือนกับว่าทางแต่ละคนไม่เหมือนกันเราไม่ได้มีโอกาสมาทำตรงนี้แต่พี่เสียสละที่มาทำตรงนี้
จ้า อ่า ขอบคุณมาก
จริงๆมากจริงๆเพราะว่ามันเป็นงานแบบว่างานหนัก
<laughs> ขอบคุณน้องค่ะขอบคุณกำลังใจขอบคุณกำลังใจจริงๆ
แต่ก็เก่งมากเพราะว่าไม่ได้มีพื้นฐานอะไรเลยแล้วสามารถที่จะมารู้รายละเอียดในจุดๆเล็กๆน้อยๆเนี่ยโอ้โฮ
ไม่มี ก็ต้องพอตอนตีสองตีหนึ่งตีสองก็ ใช่
จริง
ใช่ตื่นตามเวลาที่พระเจ้าตรัส
อืม
เป็นมานานแล้ว
อืมแล้วนอนกี่โมงคะ งานมันไปเร็วแล้วก็
ก็ต้องอยู่กับเขาบริหารน้องๆ
ใช่พี่เก่งมากจริงๆ หนูประทับใจมากเลยว่าโอ้เก่งเพราะว่าทำได้ทุกอย่างจริงๆเพราะว่าหนูเห็นแล้วแบบว่าบางทีเรายังละเอียดไม่พอแล้วแบบว่ายังไม่เห็นมุมมอง
ขอบคุณมาก อืม
ไม่เห็นมุมมองในเหมือนมองต่างมุมในแก้วใบหนึ่งใช่เปล่าคะแล้วพี่
อ่า
แต่ว่าก็พี่ตาสะสม
เข้าใจ
สิ่งอะไรมาตั้งเยอะแยะตั้งนานแล้ว
เพราะน้องมีความศรัทธาในพระพุทธเจ้าและพระอาจารย์อันอย่างลงมั่น
ว่า ค่ะ
น้องถึงได้มั่นใจในการตัดสินใจของพระอาจารย์
ค่ะ
มุมมองของพระอาจารย์ที่โอเคพี่ตาไปทำรักเกิดจากรัก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะทำขั้นสุด
ใช่ใช่ค่ะ
ชื่นใจ นะเอ๋นะ แล้วคือถ้าสมมติว่าระดับนี้นะ นั่นน่ะเห็นไหม
จริงๆ
ที่อยู่โน่น
เอาเนื้อไม้ออกเยอะไง ถ้าเจาะเนี่ยง่ายกว่า สวยเลย
เดี๋ยวจะเคลือบค่ะ
อืม อืม
มาจากลาว เดี๋ยวไปเก็บประกันหน่อยนึงอย่ารีบไปดูอะไร รีบดูก่อน ได้ยินเสียงใช่ไหม อย่าว่าแต่ได้ยินเสียงเลยเห็นภาพก็รู้ว่าอยู่ไหน เรากำลังอยู่ ด้านนี้คือบ้านพ่อด้านนี้คือบ้านแม่เข็ม โอ้ยเดี๋ยวนี้ต้องวัดหน้าต่างตรงนี้เขาด้วยเนี่ยตรงช่อง
สวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ แบ่งนะ
ได้ค่ะ
ครับ
นี่อันนี้ถูกใจที่สุด